สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์จะมาให้ความเห็นทางกฎหมายกรณีมี ชายคนหนึ่ง อยู่ดีๆก็เข้าไปอยู่ในบ้านของคนอื่นนะครับนะครับที่เขาปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับไม่มีคนดูแลนะครับนะตามข่าวการกระทำดังกล่าวนะครับถือเป็นการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น นะครับเพื่อยึดถือครอบครอง นะครับซึ่งมีความผิดฐานบุกรุก มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำนะครับนะบ้านคนอื่นเขาถ้าเขาไม่อนุญาตอย่าเข้าไปอยู่อาศัยนะครับนอกจากเข้าไปอยู่อาศัยเป็นความผิดฐานบุกรุกแล้วการกระทำของบุคคลดังกล่าวยังมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ เพราะอะไรไปทาสีใหม่จากสีขาวเป็นสีแดงไปดัดแปลงอาคารเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้งานการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นโดนสองกระทงนะฮะสามปีบวกกับหนึ่งปีก็เป็นสี่ปี นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากติดคุกติดตารางก็อย่าเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านของคนอื่นเขา นะครับ